สวัสดีค่ะ วันนี้สบายสบายบ้านนาพี่น้อง กินข้าวอยู่ทุ่งนา ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งปิ้งปลา สุกแล้วยายมาเลย ปิ้งปลานิล ผักหลายๆ เบิ่งผักกะเดาดูพี่น้อง สิกินดิบผักกะเดา กินผักกะเดาดิบ
ผักกะเดาดิบกับตำบักหุ่ง
โอ้ยโยยโยย บ่ อีอันนั้น อีป้า
มา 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 พี่น้องเอ้ย กินข้าวกับตำบักหุ่ง
ทุ่งไฮ่ทุ่งนาคือเก่า
ลาวๆ เฮานี่ล่ะ แซ่บแซ่บ
สวนเกษตรข่อย เอเอ้ย อยู่ขนำนี่แหละ
เอาจักบาทจ้ะ
อยู่ขนำ
เอากระถินอ่อน
นั่งให้ยาย เออ แซ่บ น้ำขวดปวดอยู่ยาย ข้าวเหนียวเป็นกล่อง ข้าวเหนียวเยอะ อีสานข้าวเหนียวหลายเด้อจ้า ข้าวเหนียวคักแน่
โอ้ กินแต่ข้าวเหนียวนั่นล่ะ บ้านเฮา อันนี้ตำบักหุ่งๆ
ตำบักหุ่งลาว
กินมาจากต้น
ผักก็ปลูกเอง มะเขือก็ปลูกเอง ปลาก็อยู่ในหนอง ปลานิลก็อยู่ในหนองนี่แหละจ้า ผักกะเดา ผักกะเดาเดาดิน
จักก็จับ
ทางนี้มืดว่ะ นี่ก็มาเคียงดีดี หมาน้อยตัวนี้
ปลาน้อยพอดีพอดีเลย
โก้ดอ โก้เว้ย อีหละ นี่ ไป สลุน ล่มล่มพี่น้อง เดือนนี้ล่มเบิ่งดูพุ่น ใบอันผัก
ก็เดี๋ยวน้องกินกับลาบว่ะ
เออ คิดฮอดบ้านเฮาแท้เด้
ลวกในตู้เย็น ไปใส่ถุง
กินแซ่บๆ คือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย
แซ่บตัว เสียงหน้าไหม
แซ่บคัก มาเด้อจ้า มากินนำกัน กินเพื่ออยู่นะคะ มาเลย มาเลย
เวลาเฮานี่ล่ะ จังก็แซ่บ
มาเลย มาเลย ผักบุ้งก็มีเต็มนานอยู่พุ่นน่ะ ยังพึ่งอยู่ มันหลายผักโพดค่ะพี่น้อง
จักสิกินผักอีหยัง โอ้ สิห่อ
น้ำพวดพวดติ พุ่นน่ะลมพัดอันโอเป เฮ้ย กลืนน้ำลายด้วยไหมพี่น้องเอ๋ย
ล่มก็ล่ม
กลืนน้ำลายน้ำแล้ว กลืนน้ำลายน้ำแล้ว จะลมแล้วกล่องเลยลมพัดแห้งก่อน เขาก็ปิ้งปลา
พอดีพอดีแล้ว
มานะพี่สำรวย เอามือจับ
แต่ว่า แต่มันตลาดมันบ่แซ่บ บ่คือเฮาตำอยู่ทุ่งนา เฮาตำอยู่ทุ่งนามันก็บ้านนอก
ผักกระถินอ่อนผักกระเฉด
จำน้ำจำหุ่นก็แซ่บๆ
แซ่บอีหลี
เห็นบ่ มันปลาก็บ่นัว พอดี
เฮ็ดก็ตำเองเออปลูกเอง แซ่บ
เอากินมา เอาไม่เมียง
เอาปุ่นเอาลงปุ่นเลย เอาไปอิ่ม น้ำเต็มถังแล้ว
มันเก็บไว้ก็พอ
นั่งอยู่ใส่
กินสิแล้วมันจังค่อยตำบักหุ่งบ้านเฮา
แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ยมาเด้อจ้ามาเด้อ FC เก่า FC ใหม่ นั่นน่ะค่ะป่าเขา แขกบ่ได้รับเชิญมาน่ะ เต็มต้นเลยค่ะ
บักหลายเนาะ
บ่อยากอีหลีผักกะเดากับอีหลี ยกขึ้นผัก
ผักกะเดาก็แซ่บอื้อหอม บ่หาจนลวก
กินดิบๆนี่ล่ะเคยกินบ่พี่น้อง แก้เบาหวาน แก้บ่บัว
กับสวนก็ปลูกเอา ในสวน
เอา น้อย
บ่มีแนวใดซื้อจักแนวดอก
ตัวบ่งชูรส
แล้วก็ผงชูรสน้ำปลา เฮ็ดบ่ได้
อันนี้ก่อนนอนอันเจอก่อนเนี่ย ไปค่ะ หากินต่อ
เคี้ยวกับกรอบดี
ปลาสองตัว คือเพื่อตัวพี่น้องเอ้ย กินนำกันนะค่ะ
ปลาเขาหก
พุ่นน่ะ ยายเราสัตว์เอาสัตว์เอา ย้ายที่มากินข้าวอยู่เถียงนาใหญ่ แซ่บคัก ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อพี่น้องเอ้ย
กดไลค์กดแชร์ในเด้อ ไอ้ส่วนเนี่ย
แน่ เอาให้กินแล้ว จังซี่แล้วเธอ มึงมาหน่อย เขาเจ้าเอามาโพด เอาข้าวมาให้กินซุแลง เนี่ย ข้าวหุงมาเนี่ย เอานั่นก็ให้เพิ่น ขอบคุณนะคะ กดไลค์รัวๆ ค่ะ พี่น้องจ๋า ชอบคลิปนี้เด้อ สวัสดีจ้า เจอกัน EP หน้า
ขอบคุณค่ะ